สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1ร่วมกับเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศีขรภูมิ 4 ภูมิใจเสนอ สุขสวัสดิ์รักษา น้อมบูชาครูเกษียณ พุทธศักราช 2564
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย
จากวันแห่งการเริ่มต้น สู่วันสุดท้ายแห่งการจากลา จากคนที่ไม่เคยรู้จักกัน กลับแปลเปลี่ยนเป็นคนสำคัญ คนที่คอยจับมือร่วมกันสร้างสรรค์ จนมาถึงวันที่พวกเราภาคภูมิใจ แต่เมื่อการเวลาหมุนไป ทุกสิ่งก็ล้วนแต่เคลื่อนตาม แต่สิ่งที่ยังคงตราตรึงอยู่คือ ความทรงจำอันงดงาม ระหว่างเราชาวเครือข่ายศีขรภูมิ 4ขอแสดงความยินดีกับเส้นชัยแห่งชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ของผู้บริหารและครูเครือข่ายศีขรภูมิ 4 เป็นความสำเร็จที่ทรงคุณค่าแก่คนรุ่นหลัง คำว่าความสำเร็จจะมาพร้อมกับความภาคภูมิใจไม่ได้ หากขาดกำลังสำคัญของบุคลากรทุกท่านที่คอยสนับสนุนร่วมแรงร่วมใจในการทำงาน เราขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละ และสิ่งเหล่านี้จะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป และนี่คือผู้บริหารและคุณครู เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศีขรภูมิ 4 ที่เกษียณอายุราชการ ปีพุทธศักราช 2564
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญา ข้าราชการ
นายโกศินทร์ศรีพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประทุนอยอง เกิดเมื่อวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2504 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 76/1 หมู่ที่ 4 บ้านประทุน ตำบลแตน อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ วุฒิการศึกษาสูงสุด ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 ความภาคภูมิใจในการรับราชการ เป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น สำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช 2543 หลักการที่ใช้ในการทำงาน ทำงานตามสถานการณ์ รวมอายุราชการ 37 ปี 4 เดือน นายสวัยเที่ยงธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขวาวใหญ่ เกิดเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 50 หมู่ที่ 16 ตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2522 ความภาคภูมิใจในการรับราชการ รับราชการด้วยความวิริยะอุตสาหะ จนเกษียณอายุราชการ หลักในการทำงาน ทำงานวันละนิด ดีกว่าคิดจะทำ รวมอายุราชการ 42 ปี 3 เดือน นางสาวพัชนิดาเจือจันทร์ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านขวาวใหญ่ เกิดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 35 หมู่ที่ 5 ตำบลแตน อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาตรี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 ความภาคภูมิใจในการรับราชการ ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความภาคเพียร ทำหน้าที่ครูให้ดีที่สุด หลักการที่ใช้ในการทำงาน รับผิดชอบงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ รวมอายุราชการ 37 ปี 4 เดือน นางรัตดาเจือจันทร์ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านนาท่มหนองผักบุ้ง เกิดเมื่อวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2504 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 295 หมู่ที่ 1 ตำบลแตน อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาตรี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2528 ความภาคภูมิใจในการรับราชการ ได้สร้างลูกศิษย์ให้เติบโตเป็นคนดีของสังคม หลักการที่ใช้ในการทำงาน ซื่อสัตย์ขยันอดทน ตรงต่อเวลา รวมอายุราชการ 36 ปี 6 เดือน นายสมเกียรติทัพไทย ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านขา เกิดเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2503 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 17 หมู่ที่ 11 ตำบลหนองขวาว อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาตรี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 ความภาคภูมิใจในการรับราชการ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทช.หลักการที่ใช้ในการทำงาน ขยัน อดทน ซื่อสัตย์ ยุติธรรม รวมอายุราชการ 40 ปี 4 เดือน นางสวรรค์คิดสุข ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองผือนนแคน เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2503 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 14 หมู่ที่ 19 ตำบลแตน อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาตรี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 ความภาคภูมิใจในการรับราชการ ได้ส่งเสริมให้ความรู้แก่ลูกศิษย์จนประสบความสำเร็จในชีวิต และเป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรม อยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข หลักการที่ใช้ในการทำงาน รักศิษย์ทุกคนทำงานอย่างเต็มใจ เต็มกำลัง เต็มเวลาและเสียสละ รวมอายุราชการ 40 ปี 4 เดือน นายแสวงอุปถัมภ์ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านขา เกิดเมื่อวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2504 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 96 หมู่ที่ 5 ตำบลหนองขวาว อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาตรี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2525 ความภาคภูมิใจในการรับราชการ วิศวกรสร้างคนให้เป็นคน หลักการที่ใช้ในการทำงาน ทำดีที่สุด รวมอายุราชการ 39 ปี นางอรนุชเจือจันทร์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านปทุนอย เกิดเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2503 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 203 หมู่ที่ 20 ตำบลแตน อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาตรี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2524 ความภาคภูมิใจในการรับราชการ สอนนักเรียนอย่างเต็มความสามารถ หลักการที่ใช้ในการทำงาน อดทน ซื่อสัตย์ ทุ่มเท จริงใจ รวมอายุราชการ 39 ปี 11 เดือน
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ
กระผม นายสุชาติทองนำ ประธานบริหารสถานศึกษา แบบบูรณาการศีขรภูมิ 4 ขอกล่าวแสดงมุทิตาจิต เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏ มิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้
เมื่อเรือจ้างต้องวางพาย จากลูกศิษย์ที่เคยร่วมสร้าง จากงานที่เคยร่วมทำ จะยังคงจารึกอยู่ในความทรงจำของพวกเราชาวศีขรภูมิ 4 ตลอดไป
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่